กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลกันเนาะครับเนาะวันที่สิบหกกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมมีหลายอาจารย์ครับมีอาจารย์น็อตตี้แอดยอดเฮงแล้วก็ใบดำใบแดงเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีพระมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เอา แนวทางมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้วิเคราะห์กันเนาะครับเนาะ เบิ่งพระไป มันก็สิเบื่อเนาะครับเนาะเอาแนวทางหวยรัฐบาลมาให้ชมกันนะครับก่อนจะไปชมกับไปเบิ่ง คำเตือนก่อนครับผม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน การพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ฟังคำเตือนแล้วก็มาเบิ่งหวยกันนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับ หวยรัฐบาล สิบหกกันยายนนี้ครับผมสอบเจ้าใดจัดไปเลยครับพี่น้องนี่ครับผมสิบเลขขายดีครับผมมีเจ็ดสอง สามหนึ่ง เก้าห้า หนึ่งหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งสอง สองสี่ ห้าแปด หนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ด พี่น้องแคปไปเบิ่งข้อมูลได้ครับมันมีข้อมูลหลายอย่างนะครับผม คัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเน้นๆครับหากชอบ จัดไปครับพี่น้องอย่าให้เสียครับผม แนวทางของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ เป็นแค่แนวทางนะครับ วิเคราะห์เอาครับผมชอบเจ้าใดจัดเจ้านั้นครับพี่น้อง คัดมาให้ แบบเน้นๆครับผมนี่คือแอดใต้ฟ้านะครับ เพิ่นให้ดินสองครับงวดนี้มีสองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าครับผมรูดสองนะครับหากพี่น้องชอบจัดไปครับผมอย่าให้เสียครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับสิบหก กันยายนนี้ ชอบเจ้าใด เลือกเอาเลยครับผมผมคัดมาให้แบบเน้นๆแบบ อาจารย์ดังๆมาครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม เอาแนวทางมาให้ดูก่อนนะครับวันนี้ เบิ่งไปนำกันครับว่าจะมีแนวทางของอาจารย์ ท่านใดมั่งครับผม นี่ครับอีกอาจารย์ท่านหนึ่งครับผม ถ้าสี่บนมานะครับมีสี่หนึ่งกับสี่สองครับผม เทพชัยให้โชค สิบหก กันยานะครับเนาะ ชอบตัวเลขจัดไปครับพี่น้อง สี่หนึ่ง สี่สองครับ มีกันกับสี่แปดกับสี่เก้าด้วยครับเด้อ เลขวินก็หนึ่งสองแปดเก้าครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอามาให้เบิ่ง แค่เป็นแนวทางแค่นั้นครับผม เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ ถูกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลครับผมล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทาง นี่คือหวยอาจารย์กฤษดาครับผมสามตัวเพิ่นครับ มีสามหนึ่งหก สี่หนึ่งหก หกสองสาม หกสองสี่ หกศูนย์สาม สามหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสี่ เจ็ดศูนย์สาม นี่คือสามตัวบนนะครับ เดี๋ยวไปดูสองตัวบนกันครับผมของอาจารย์กฤษดาครับผมสองตัวบนก็มีศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสาม และสองสี่ครับผม หากชอบข้อมูลของอาจารย์กฤษดา เอาไปเรียนเอาไปใช้ได้ครับผม หวย งวดวันที่สิบหก กันยายนนี้ หลายสำนักหลายอาจารย์ หามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ นี่คืออาจารย์นอตตี้ครับผม งวดที่ผ่านมาให้เข้าเก้าสี่นะครับ ส่วนงวดนี้พี่น้องชอบตัวใดจัดไปเลยครับผม เพิ่นให้ ให้หกเด้อครับ เพิ่นให้หกครับผม นี่คือเอามาให้เบิ่งว่า อาจารย์นอตตี้ให้เข้านะครับ งวดที่ผ่านมา ส่วนงวดนี้ครับผม เพิ่นให้หกครับผม มีหกเจ็ด เจ็ดห้า หกสี่ เม็ดเดียวคือห้าหก หกห้า หกห้าเจ็ด หกห้าสี่ครับผม ชอบกระจัดครับพี่น้อง เลขอาจารย์นอตตี้ นี่ นี่ก็คือแอดซุยครับผม แอดซุยให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่ห้า สี่หก และห้าหก เลขหกชุดครับผม สามารถมาได้บนรางครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางครับผม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์จัดมาให้ครับผม หามาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาเบิ่งหวยใบดำกันครับพี่น้อง หวยใบดำ หวยใบดำเนาะครับเนาะ หกเจ็ด มีเน้นเจ็ดครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งหกสาม สองเจ็ดสาม ครับ ชอบหวยใบดำก็จัดนะครับพี่น้อง แต่ชอบจัดเลยครับ พี่น้อง หวยใบดำครับผม เลขสวยงามครับ เลขน้อยชุดน้อยตัว มาเบิ่งแอดยอดเฮงครับผม แอดยอดเฮงนะครับ ให้เด่นมาหกสามห้าครับ หกสามห้า มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ หากชอบก็หาตัวเลขมาจับใส่เอาครับผม หกสามห้า แอดยอดเฮง สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสำนักหนึ่งครับผม งวดที่แล้วเขาให้เข้าหกศูนย์หกครับผม งวดนี้มีหกหกสี่ หกหกสอง หกสี่สี่ หกสี่สอง แปดหกสี่ แปดหกสอง แปดสี่สี่ และแปดสี่สองครับผม ศรีสะเกษกันเอง จัดไปครับพี่น้อง ถ้าชอบในตัวเลขเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขเด่นล่างครับผม เลขเด่นล่างนะครับ งวดนี้เขาให้มาครับผม หกสามศูนย์ครับ ต้องมีติดล่างตัวหนึ่ง หากพี่น้องมีเลขดีๆก็เอามาจับได้เด้อครับเด้อ ล่างนะครับ หกสามศูนย์ ถ้ามีตัวดีมาจับได้นะครับ นี่คือแอดมานพครับผม แอดมานพงวดนี้ให้ สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า ส่วนข้างล่างให้เม็ดเดียวครับผม สามหนึ่ง หากชอบในเลขของแอดมานพจัดไปครับพี่น้อง เป็นแค่แนวทางนะครับ มาเบิ่งเลขของอาจารย์คมให้ไว คมให้ไวคือ หนึ่งเก้าห้า กับ สองแปดสาม ครับผม ชอบไหมครับ ตัวเลขตัวนี้ชอบก็จัดนะครับผม เลขน้อยชุดครับผม เลขน้อยชุดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งของลุงแป้นครับ ลุงแป้น ลุงแป้นให้เจ็ดห้าสี่ ห้าสี่ หนึ่งสาม เก้าห้า หนึ่งศูนย์ นี่ครับ ท้ายสามตัว ห้าห้าเก้า กับ หนึ่งแปดสอง นะครับ หนึ่งแปดสอง นี่ครับผม ผมก็ขอขอบคุณเด้อครับ ที่เบิ่งคลิปนี้จนจบครับ กดถูกใจกดซับให้ใครให้นำเด้อครับผม ขอให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้มีโชคมีลาภไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ